ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ ตอนนี้เราก็มีกลุ่มไลน์แล้วเพื่อนๆสามารถสแกนเข้ามาได้เลยที่มุมขวาบนของคลิปนะคะ เข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็อีเวนต์ของเราเหลือเวลาอีก 3 วัน 22 ชั่วโมงนะสำหรับอีเวนต์ตำนานแวมไพร์นะคะ อุปกรณ์ฮีโร่ของเราตอนนี้นะคะ อยู่ที่เลเวล 60 ก็คือเราต้องอัพไปอีก 5 วิวนะคะ ต้องอัพให้ถึงเลเวล 65 ถึงจะไปจัดการบอสได้ พลังรวมตอนนี้ก็อยู่ที่ 732 นะคะ พลังที่แนะนำ 852 นะ ก็ยังไม่ผ่านขั้นที่ 6 ยังไม่ได้ทิกซี่นะคะวันนี้ อยากเห็นค้างคาวของทิกซี่แล้วอ่ะทุกคน ดูสีผมทิกซี่โคตรสวยเลย ค้างคาวน่าจะน่ารักแน่ๆเลยตัวสีฟ้า โอเค มาดูอันดับ community กันนะคะ อันดับ community อยู่อันดับที่ 58 นะ เอาเป็นว่าเราจะตั้งเป้าใหม่ จะให้อันดับเราตกลงไม่เกิน 100 ละกัน รู้สึกว่าจะให้คงอยู่ภายในอันดับ 50 นี่ยากละ เพราะคนแข่งเยอะมาก ยิ่งวันหลังๆนะคะ ก็จะจบอีเวนต์ยิ่งแข่งกันเยอะมาก นะ วันนี้ก็มาแป๊บเดียวนะคะ เพชรตอนนี้ก็มี 105 เม็ดเอง แล้ววันนี้ร้านค้ามาลดราคาเยอะมากทุกคน เนี่ยถ้ำสยองขวัญเราอยากซื้อมาตลอด แต่พอมาขายเราก็ไม่มีเพชรซื้อทุกทีนะคะ ก็พลาดอีกแล้วรอบนี้ รอมาใหม่รอบหน้า ร้านค้าในโพนี่วิวมาขายเยอะเลยนะคะ แต่ก็ไม่มีเพชรซื้อ แล้วก็ในแคนเทลอตนะคะ ร้านนี้ก็อยากได้เหมือนเดิม ฟักทองของ Discord นะคะ ผลิตเพชร ก็ถือว่าผลิตเร็วนะ 2 เม็ดทุก 6 ชั่วโมงเร็วมาก ก็ถ้าใครเติมซื้อก็คุ้มอยู่นะทุกคน 700 บาท แล้วก็ได้เพชรทุก 6 ชั่วโมงอะ 2 เม็ด แต่ว่าช่วงนี้เรางบน้อยนะคะ น่าจะไม่ได้เติม รอวันไหนที่งบเยอะแล้วจะมาเติมแล้วกันนะคะ โอเค งั้นคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลย บ๊ายบาย